สวัสดีครับ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับชาวราศีเมษเนาะ เป็นการพยากรณ์นะครับในช่วง 15-30 พฤศจิกายน 2563 นะครับ การดูดวงในช่องนี้นะครับ เป็นการดูดวงแบบยุโรปนะครับ ซึ่งอาจจะตรงกับใครและไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะครับ เป็นการดูดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ได้เจาะจงนะครับ ใครคนใดคนหนึ่งนะครับ โอเค เรามาดูไพ่ประจำเดือนนะครับ ของชาวราศีเมษกันนะครับ ไพ่ประจำเดือนของชาวราศีเมษนะครับ ทุกอย่างนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับ มันกำลังจะดีขึ้นนะครับ จากร้ายกลายเป็นดีจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ แต่ต้องอาศัยการจัดระเบียบแบบแผนนะครับ ให้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับ ว่าเราจะเอายังไงจัดระบบหรือระเบียบยังไง อาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์การงานการเงินหรือว่าชีวิตของเราก็ได้นะครับ แต่มันจะมีโอกาสที่ดีขึ้นแน่นอนนะครับ เรามาดูกันบ้างดีกว่าว่าชาวราศีเมษเนี่ยไปเจออะไรกันมาบ้างนะครับ ชาวราศีเมษนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนาะรู้สึกว่าจะเจออะไรที่มันทำให้กระทบกระเทือนใจทิ่มแทงหัวใจซะเหลือเกิน หนักเหนื่อยไปรับรู้เรื่องอะไรที่ทำให้เราเสียใจทำให้เราไม่โอเคมานั่นเองนะครับ จนเรานะครับเกิดความคิดมากเกิดความกังวลนะครับ อาจจะแบบว่าคิดไปเองด้วยในความสัมพันธ์นี้นะครับ ฉันเหนื่อยฉันเหลือเกินไม่ว่าใครยื่นโอกาสมาฉันก็ไม่สนใจและใครจะเข้ามาฉันก็ไม่สนใจและใครจะให้อะไรมาฉันก็ไม่สนใจและเพราะเรายังจมปลักนะครับกับความรู้สึกหรือเรื่องราวหรือ อะไรนะครับปัญหาที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้เป็นส่วนใหญ่นะครับ ชาวราศีเมษเจออะไรกันมาอีกบ้างครับ ชาวราศีเมษนะครับคิดว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยใครคนใดคนหนึ่งนะครับอาจจะติดรักสนุกหรือติดเพื่อนหรือติดสังสรรค์ติดเที่ยวเป็นหลักนะครับคือเป็นการสลับกันได้นะครับอาจจะเป็นคุณไม่คุณก็เขาก็ได้นะครับ คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นอย่างเงี้ยติดแบบเนี้ยจนอีกฝ่ายหนึ่งอะ เขาก็ไม่ได้ชอบไงเขาไม่ได้ชอบเขาก็เลยแบบว่า ฉันทำยังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ ก็เลยหันกลับมารักตัวเอง หันมา protect ตัวเอง ย้ายตัวเองมาอยู่ใน safe zone ในจุดที่เราโอเค ในจุดที่เรารู้สึกปลอดภัย เราอาจจะ save ความรู้สึกของเราโดยที่การที่เราไม่ได้ให้ความรู้สึกเขาไปเต็มที่แล้ว หรือว่าความรู้สึกที่เรามีแต่ก่อนนะครับ มันก็เลยแบบ ค่อยๆน้อยลงแล้ว เพราะเราหันมารักตัวเองมากขึ้นนั่นเองนะครับ ชาวราศีเมษเจออะไรกันมาอีกบ้างครับ ชาวราศีเมษนะครับ รู้สึกว่าจะอาจจะมีมากกว่า1คนในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ จริงๆคุณอาจจะรับรู้มาแล้วก็ได้นะครับ หรือในบางท่านอาจจะยังไม่รับรู้ทีนะครับ จนมันเกิดความขัดแย้ง มันเกิดความมีปากมีเสียงกันนะครับ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ และก็เลยแบบเรากำลังหาทางออกว่าเราจะหาทางออกกับความสัมพันธ์นี้ยังไง แต่มันก็ยากเหลือเกิน มันเหนื่อยทุกอย่างเลย เราทำอะไรก็ไม่ได้ เพราะว่า เราก็ถามว่ารักคนนี้ไหม เราก็รักคนนี้นะครับ จนแบบว่ามันอาจจะเกิดความหน้ามืดตามัวหาอะไรแบบ วิธีทางออกไม่ได้เลยนะครับ คนคนนั้นเขาคิดยังไงกับชาวราศีเมษครับ ไพ่ชัดมากเลยนะครับ คนคนนั้นนะครับ เขาคิดว่าถ้าพูดตามตรงนะครับ เขารู้สึกกับเราไหม เขาก็ยังรู้สึกกับเราอยู่นะครับ แต่บวกกับความที่ เขาก็อยากจะแบบว่า ไปลองอะไรใหม่ๆนะครับ อาจจะไปหาความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรืออาจจะมีใครมากกว่า1คนในความสัมพันธ์นี้นั่นเองนะครับ เพื่อทำให้ความรู้สึกเขาอะมันรู้สึกดีมากขึ้นในสิ่งที่เขาต้องการนะครับ คือมันเป็นสิ่งที่เขาต้องการเองเลยมากกว่านะครับ ถึงแม้ว่า คุณจะไปยังไง คิดว่าเขาก็ยังรั้งให้คุณอยู่ดีนะครับ แนวทางการแก้ไขปัญหาของชาวราศีเมษครับ ชาวราศีเมษนะครับ ยังต้อง move on จากความรู้สึกหรือความสัมพันธ์นี้นะครับ เพราะถ้าคุณยังไม่ move on นะครับ สิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะครับ มันจะเกิดความผิดหวังและก็มันจะมีปัญหาตามมาอีกเยอะแยะเลยนะครับ ถามว่าตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะคอยๆดูความสัมพันธ์นี้ไปก่อนว่ามันจะจบลงด้วยดีไหม มันจะทุกอย่างมันจะโอเคไหม คุณค่อยตัดสินใจแต่รู้สึกว่า สิ่งที่คุณคิดหรือสิ่งเหล่านั้นนะครับ มันอาจจะทำให้คุณรับรู้อะไรเรื่องที่สะเทือนใจอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็มันอาจจะผิดหวังอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ และก็มันจะมีปัญหาที่เข้ามาอีกระลอกหนึ่งด้วยนะครับ ของชาวราศีเมษนะ สู้ๆนะครับ เรามาดูการงานของชาวราศีเมษกันบ้างดีกว่า การงานของชาวราศีเมษครับ การงานของชาวราศีเมษนะครับ ยังอยู่ในช่วงที่ต้องรับผิดชอบนะครับ งานหนักงานเยอะพอสมควรเลย บวกกับภาระหรือปัญหาต่างๆที่มันถาโถมเข้ามาเนี่ย บวกกับการงานอีกที่เราต้องรับผิดชอบมันอาจจะหนักเกินตัวเรานิดนึงนะครับ ต้องวางแผนจัดการทุกอย่างให้มันดีๆนะครับ เหมือนที่บอกไปในข้างต้นเลยนะครับ และทุกอย่างมันจะออกมาสมใจเราสมหวังของเรานะครับ การเงินของชาวราศีเมษเป็นอย่างไรบ้างครับ การเงินของชาวราศีเมษนะครับ มีโอกาสที่การเงินนะครับ จะ ถ้าใครให้เพื่อนยืมตังค์หรือให้เพื่อนยืมเงินนะครับ มีโอกาสที่เงินก้อนนั้นจะไปและไปรับนะครับ ไม่ได้กลับมาเลยนะครับ ระวังนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับ ชาวราศีเมษนะครับ คุณมีปัญหาที่หนักหน่วงพอสมควรแล้วนะครับ คุณอย่าหาภาระมาเพิ่มนะครับ อย่าให้ใครมายืมเงินนะครับ เพราะว่าเงินก้อนนั้นอาจจะไม่ได้กลับมานะครับ และก็ระวังเรื่องเกี่ยวกับการเงินนี่แหละ โดนฉ้อโกง โดนเพื่อนยืมเงินอย่างนี้นะครับนี่คือสิ่งที่ระวังในเรื่องการเงินของเดือนนี้นะครับ เรามาดูความรักคนโสดของชาวราศีเมษกันบ้างดีกว่าครับ ความรักคนโสดของชาวราศีเมษเป็นอย่างไรบ้างครับ ความรักคนโสดของชาวราศีเมษนะครับ มีโอกาสนะครับ คือตอนนี้คุณก็โอเค คุณก็มีความสุขในจุดที่คุณอยู่ คุณก็มีความสุขใน ความโสดอย่างเงี้ยแหละ มันก็มีนะครับ แต่อีกใจหนึ่งมันก็รู้สึกเหงา เป็นที่ปรึกษาให้คนอื่นมาเยอะแยะมากมาย และทำไมเราไม่มีเหมือนคนอื่นสักทีหนึ่งนะครับ มันกำลังจะเป็นการเริ่มต้นใหม่แล้วนะครับ ที่คุณต้องลองเปิดใจให้ตัวเองสักครั้งหนึ่งนะครับ กำลังจะได้เริ่มต้นใหม่กับอะไรดีๆแล้วนะครับ ชาวราศีเมษนะครับ ความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวราศีเมษเป็นยังไงบ้างครับ ความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวราศีเมษนะครับ ยังอยู่ในช่วงที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับ เรายังต้องแบกรับรู้สึกปัญหา หรือความรู้สึกเหล่านั้นที่มันแย่อยู่นะครับ มันเป็นความรู้สึกที่วนเวียนอย่างนั้นเหลือเกิน บอกเลยนะครับว่าชาวราศีเมษนี่มีปัญหาเรื่องความรู้สึกนะครับ แปรปรวนหนักหน่วงพอสมควรนะครับ ในช่วงนี้นะ ปัญหาอะไรที่เราเจอหรือสิ่งอะไรที่เราเจอมันก็ยังวนกลับมาหาเรานะครับ ในช่วงความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับ มีโอกาสนะครับที่คุณจะได้ไปรับรู้ข่าวสารอะไรบางอย่างนะครับ จากความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับ ถามว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาไหม มันก็มีโอกาสนะครับ ถ้าเราสามารถ move on จากอะไรแย่ๆ หรือปัญหาแย่ๆ ที่เราเคยเจอมาได้นั่นเองนะครับ ความรักนะครับ คนมีคู่ของชาวราศีเมษเป็นอย่างไรบ้างครับ ความรักคนมีคู่ของชาวราศีเมษ ความรักคนมีคู่ของชาวราศีเมษนะครับ ดูแล้วก็มีความสุขและก็รักกันดีนะครับ แต่ระวังนะครับในเรื่องคำพูดนะครับ อย่าพูดบอกเลิกกันบ่อยนะครับ ในการที่มีปัญหากันอย่าใช้คำที่ไม่สุภาพ คำที่ไม่โอเคนะครับ จะเด่นไปทางเรื่องของคำพูดซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ในความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะครับ คือบางคนเขาก็คิดแบบว่าพูดอะไรก็ได้ชิลๆเฮ้ยคบมานานแล้วนู่นนี่นั่นคงไม่คิดอะไรหรอกมั้งนะครับ แต่บางคนบางท่านก็อาจจะคิดนะครับ พยายามปรับความเข้าใจ พาออกไปช้อปปิ้ง พาไปหาอะไรกิน พาไป เปลี่ยนสถานที่บ้างนะครับ เพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ของเรานะครับ ให้มันหวานขึ้นไปอีกนะครับ เรามาดูเรื่องสุขภาพนะครับ ของชาวราศีเมษกันบ้างดีกว่า สุขภาพนะครับของชาวราศีเมษ สุขภาพของชาวราศีเมษนะครับ จะเด่นๆเลยก็ระวังเรื่องความรู้สึกนะครับ เป็นหลักนะครับ การใช้คำพูดนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่เกี่ยวกับสุขภาพ แต่มันก็เป็นเรื่องที่ควรระวังนะครับ คำพูดนะครับ ไม่ว่าคนรอบข้างหรือว่า เพื่อนหรือว่าความสัมพันธ์นั่นเองนะครับ แล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องออฟฟิศซินโดรมนะครับ แล้วก็ปวดหัวนิดหน่อยนะครับ โอเค งั้นประมาณนี้นะครับ